สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับวันนี้ก็วันที่ สิบเอ็ด นะครับตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสิบสามนาทีนะครับ ตรงกับวันพุธ แรมสิบสองค่ำ เดือนสิบปีเถาะนะครับเราก็ตอนนี้นะครับเราก็ อยู่ตรงทาง ทิศ ตะวันออกนะครับของ ครัวกลางนะครับเราก็จะ ย้ายของนะครับจาก ครัวกลางนะครับของที่เก็บไว้ครัวกลางนะครับนำไปเก็บที่ โรงเก็บของ นะครับที่เรากำลัง สร้างใหม่นะครับแล้วก็ปูพื้นเรียบร้อยนะครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น เราจะเอาของทุกอย่างนะครับจากนี้ไปนะครับ ไปเก็บไว้ที่ โรงเก็บของแห่งใหม่ที่เราสร้างเสร็จแล้วแล้วก็เทพื้นเสร็จแล้วแล้วเอาไปไว้ก่อนแล้วค่อย ทำเป็นชั้นไปเรื่อยๆนะครับตามมานะครับ ตามไปดูนะครับเราจะเอา มาเก็บไว้ ที่นะครับ โรงเก็บของนะครับที่เราเทพื้น เสร็จเมื่อวานนี้ครับ วันนี้เมื่อเช้านี้ก็ถอดแบบนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่เก็บของนะครับ โรงเก็บของหรือเรือนเก็บของแห่งใหม่นะครับอยู่อยู่ระหว่าง นะครับช่อง ระหว่างบ้านไทยบ้านนอกเด้อนะครับกับ บ้านลุงพลป้าแตนนะครับก็จะอยู่ด้านด้านหลังบ้านนอกดาวนะครับ ด้านหลังก็จะติด ติดนานะครับด้านหลัง ด้านหลังก็จะติดนานะครับ ด้านหน้าก็จะติด ถนนนะครับติดถนน ทางสาธารณะนะครับซึ่ง ทางนะครับแยกมาจาก ถนนนะครับถนน ทางหลวงชนบท สอง นะครับทางหลวงชนบทสนสี่สิบนะครับหกแปดนะครับเข้ามา ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับก็จะถึง โรงเก็บของนะครับด้านหน้านี่ก็จะเป็น ที่จอดรถนะครับนะครับก็จะมีรถจอด เรียงรายนะครับกันนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับอยู่ตอนนี้นะครับ สำหรับ ของที่เราจะขนนะครับจากครัวกลางมาก็ ประมาณห้าสิบเมตรนะครับห้าสิบเมตร นะครับประมาณห้าสิบเมตรนะครับ ขนมาไว้ ตรงที่ โรงเก็บของ แห่งใหม่นะครับอันนี้ก็โรงเก็บของแห่งใหม่ นี่นะครับโรงเก็บของแห่งใหม่ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงเก็บของแห่งใหม่ อืม อันนี้ก็จะเป็นโรง เก็บของแห่งใหม่นะครับ โรงเก็บของแห่งใหม่นี้เราก็จะทำเป็นชั้นๆนะครับ ขั้นแรกนะครับเราก็จะเอามา วางไว้ที่พื้นก่อนนะครับขั้นแรกวางไว้ในพื้น แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็ทำ ก็มาทำชั้นวางของนะครับ ทำเป็นชั้นเป็นชั้น นะครับ ทำเป็นชั้น วางของนะครับ นะครับเราก็จะมาทำทีหลัง สำหรับวันนี้นะครับเราจะขนของ มาก่อนนะครับขนของ จาก ครัวกลาง นะครับที่เก็บไว้นะครับเอามาให้หมดนะครับ มาเก็บไว้ตรงนี้ เวลาหา เครื่องมืออุปกรณ์นะครับ มันจะได้หาง่ายนะครับจะได้หาง่ายเวลาเราจะใช้ จะได้ หาง่ายหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ หลังจากทานข้าวทานปลานะครับทานข้าวทานปลา นะครับเราก็ จะช่วยกันขนของ นะครับจากครัวกลางนู้นนะครับ ประมาณห้าสิบเมตรนะครับมาตามถนนแล้วก็มาเก็บไว้ตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็จะ <coughs> ทำ ชั้นวางของนะครับชั้นวางของ นะครับไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับ โรงเก็บของนี่ก็จะอยู่หลังบ้านนะครับหลังบ้าน นอกดาวนะครับลุงพลป้าแตนนะครับนี่นะครับอยู่ด้านหลังบ้าน แล้วก็อยู่ข้างบ้านไทยบ้านนอกเด้อนะครับ นี่นะครับอยู่ข้างบ้าน ไทยบ้านนอกเด้อนะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนสาธารณะใช้ร่วมกันนะครับทุกทุกคน <coughs> ไม่ว่า จะเป็นใครมาจากไหนนะครับคำว่าสาธารณะนี่ก็ ใช้ร่วมกันใช้ได้ทุกคนนะครับถนนเส้นนี้ ถนนเส้นนี้จะไป นะครับเป็นถนนลูกรังนะครับจะไปสิ้นสุดอยู่ที่ ทางหลวงแผ่นดินนะครับหมายเลขสองสองสอง นะครับหมายเลขสองสองสอง สำหรับ ทางนี้นะครับลูกรังทางนี้ก็จะไปสิ้นสุดอยู่ที่ ถนนทางหลวงชนบท สนนะครับสี่ศูนย์หกแปดนะครับที่เรามองเห็นนะครับ สนสี่ศูนย์หกแปดนี่ก็ มีความยาวนะครับสิบ กิโลเมตรนะครับจากบ้านจำปาดง เหนือนะครับหมู่หก ตำบลกุดเรือคำอำเภอวานรนิวาสจังหวัด สกลนครก็จะไปสิ้นสุดที่ บ้าน ประชาสามัคคี หรือบ้านนาดอกไม้นะครับไปจดถนน ทางหลวงแผ่นดินสองสองสองเก้า เหมือนเดิมนะครับ นะครับก็ความยาวนะครับ สำหรับ เส้นทางนะครับจากจำปาดงเหนือสามแยกจำปาดงเหนือมาที่ นะครับลานปู่ปาริจิตนาคราชหรือมา ตรงถนนลูกรังแยกออกจาก ทางหลวงชนบทสนสี่ศูนย์หกแปดนี้ นะครับประมาณ สอง กิโลกับอีกสามร้อยเมตรนะครับก็จะมาถึง นะครับวันนี้เราก็จะขนของ จากครัวกลางนะครับ มาไว้ที่ นี่นะครับมาไว้ที่ โรงเรือนหรือโรงเก็บของแห่งใหม่ นะครับโรงเก็บของแห่งใหม่ นะครับวันนี้นะครับวันนี้ นะครับ วันนี้ก็คลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้ฝากกดติดตามช่องหมวดเฟือนเดอร์นะครับ ซื้อของของทีพีสกินที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่และศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปดในนามช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับขอบคุณสวัสดี